สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค พี วิว Channel วันนี้วิวนะคะจะมาเล่นเกม Roblox ใน map เออ โอเค ลืมชื่อ map นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ละโอเค วันนี้วิวจะมาเล่นแบบแต่งตัวกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือที่สองหรือที่สามหรือที่เลยนะคะ ก็รอรับชมนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ โจทย์แรกนะคะก็คือพรอมหรือพรมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็น่าจะเป็นแบบมางานเดินพรมอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาชุดนะคะ เราเป็นผู้หญิงนะทุกคนเราจะไม่ได้เป็นผู้ชายนะคะ เราจะหาชุดผู้หญิงเราค่อยมาเอาผมดีกว่านะ หาชุดผู้หญิงก่อน เอออันนี้มันชุดผู้ชายไม่ใช่นี่ชุดผู้หญิงอยู่ตรงนี้นะคะ ชุดงานเดินพรมใช่ไหม โอเค แล้วก็จะใส่แบบชุดสีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าแปลผิดนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าวิวก็ไม่ได้เก่งอังกฤษดิแก แล้วก็วิวคิดว่าวิวจะเลือกกระโปรงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแบบว่าชุดแบบ ชุดสวยๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นชุดสีแดงแบบนี้ อ้าว แต่ว่าตรงนี้มันเลยขึ้นมานะ เราเอาอย่างอื่นดีกว่านะคะทุกคน เราหากางเกงดีกว่าทุกคน นี้เราเอาใส่แบบนี้ก็ได้ ได้ไหมได้ไหม นี่เราเอากระโปรงออกนะคะ ก็กด edit ตรงนี้นะคะ ก็ paint อ้าว อันนี้เหรอ เอฟเฟกต์ ไม่ใช่ อ้าว กดไปหมดเลยค่ะ ออกสิ อ๋อ นี่ไงกดตรงนี้ โอเค อ้าว กดผิด โอเค แล้วก็กดตรงนี้ อ่ะ เราได้ชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกทรงผมกันนะคะ เดินมาแค่นี้นะคะ เราก็จะเจอทรงผมเลย ทรงผมใช่ไหม เราก็ต้องแบบมัดจุกสวยๆ จุกเดียวอะไรเงี้ย จุกนี้ได้ไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าได้ไหมโอ๊ย ทุกคนคิดว่าได้ไหม น่าจะได้นะคะ แล้วก็จะมา เอ่อ เปลี่ยนสีผมกันนะคะ ตรงนี้ เอาสีผมสีแดงไปเลยดีไหม <laughs> โอเค เอาสีออกแดงๆนิดนึงหรือว่ายังไงดี สีเขียว โอ้โห ขึ้นลา เอาสีแดงก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนหน้าดีกว่า เพราะว่า เราแบบหน้าแบบนี้ไปงานไม่ได้นะคะ เราจะต้องแต่งหน้าสวยๆอลังการอะไรอย่างนี้ไป โอเค เรามาเลือกหน้ากันนะคะ หน้าเราจะต้องสวยๆนะคะทุกคน อย่างนี้ดีไหม โอ้โห หน้าดูแก่มาก อืม หน้านี้ก็คิดว่า อืม เข้มงวด เอ่อ หน้าไหนดี หน้ายิ้มนี่ได้ไหม วิอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าเราอยากได้สวยๆกว่านี้ เฮ้ย อันนี้ อุ้ย อันนี้ก็โอเคนะ อันนี้ได้ไหม เฮ้ยนี่อันนี้โอเคนะคะ เอิมน่าจะประมาณนี้นะ แล้วเราไปหาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอิมกระเป๋ามาตกแต่งเราอะไรอย่างงี้ดีกว่า เฮ้ยมีแว่นตาด้วยเราใส่แว่นตาด้วยดีกว่าไหม แว่นตา โอ้โหแว่นตาเลย เดี๋ยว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 อ่ะ เอาตรงนี้ออก edit กดผิด จึ๊บ เออ เฮ้ยมันมีแบบ แต่งนะ แต่ว่าวิวไม่แต่งนะคะ วิวไม่เอาอยู่แล้ว ไปงานผมเราจะใส่แว่นตาไปไม่ได้ คิดว่าไม่เอาดีกว่านะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้แหละก็พอแล้วเนาะสวยแล้ว แล้วก็เราจัดชุดอะไรไม่รู้แล้วเราก็ไปเดินที่อวกาศไปแบบว่านอกโลกนะคะ คนแรกมาเขาแต่งงานหุยก็สวยอยู่นะเขาแต่งเป็น mermaid อะไรอย่างนี้ ก็เอาไปสามดาวแล้วกันนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปสองแล้วกันอืมยังไงดีเอาไปสองแล้วกันนะคะวันนี้ก็อืมเอาไปสองแล้วกันนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้แต่งตัวอะไรนะสวัสดีค่ะ stop อ่าสวัสดีค่ะเต้นเต้นนะคะโอ้สวัสดีค่ะโอเคพอแล้ว โอเคแล้วก็เดินเดินเดินกลับไปนะคะ เอาไปประมาณสามก็ได้นะคะสี่เลยดีกว่าชอบผมแล้วก็หมดแล้วนะคะ ใครจะได้ที่อุ้ยวิวได้ที่หนึ่งอุ้ยวิวได้ที่หนึ่งทุกคน ได้ที่หนึ่งนะคะโอเค ก็แต่ว่าโอเคนะคะทุกคนก็ได้ที่หนึ่งเลยอ่ะโอ้ไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งนะโจทย์ต่อไปนะคะก็คือชายหาดนะคะถ้าแปลผิดก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าวิวก็ไม่ได้เก่งอังกฤษนะคะโอเคชายหาดแล้วก็จะแต่งตัวสบายสบายอะไรอย่างงี้นะคะใส่บิกินี่เดินแถวชายหาดได้งี้ เอิมเราต้องหาชุดสวยๆใส่แถวกลางหาด ไงดีทุกคน อืมเฮ้ยนี่นี่ใส่กระโปรงใส่ชุดกระโปรงแบบนี้ดีไหมทุกคน เออเอ้ยได้อยู่นะแต่เหมือนแบบไปงานอะไรสักอย่างมากกว่าเราใส่ชุดดีๆดีกว่าเออใส่ชุดนะคะ ได้ไหมเอามันเป็นชุดนอนนะคะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาชุดออกก่อนเพราะว่าเป็นชุดสีขาวมันบางนะคะเราจะชุดนี้ดีไม่ได้ไม่ได้วิวนะคะก็เอาเป็นชุดนี้แล้วกันเอ้ากดไม่ได้ กดไม่ได้โอเคได้ แล้วก็เป็นเออโอ้โหดำปิดปีเลยทุกคนเอาใหม่เอาใหม่นี่ อ้าวไม่ได้มันก็ดำอยู่แล้วนะคะ เราเอาชุดอื่นดีกว่าแล้วใส่เป็นแบบกางเกงขาสั้นเดิน ใกล้ชายหาดอะไรอย่างนี้เราไม่เจอกางเกงขาสั้นเลยนะคะเจอแต่แบบกางเกงขายาวใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้เราอาจจะเอาแบบกางเกงขาสั้นแต่ใส่รองเท้าก็ได้เนาะเผื่อแบบเราไปเหยียบนี่อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้มันไม่สวย ต้องแต่งสวยๆเดินใกล้ๆชายหาดแล้วก็เวลาใกล้จะหมดเลยทุกคนอือหือเราต้องรีบเร่งแล้วนะคะนี่เราใส่กางเกงยีนไปดีกว่าไหม เออเราใส่กางเกงยีนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปหาผมก่อนนะ ผมของเรานะคะก็จะแบบปล่อยดีไหม ไม่เอาดีกว่าเราแบบมัดข้างนี้มัดแบบนี้ดี กว่าดีไหมเออเราเอาแบบนี้ดีกว่านะคะทุกคน ถ้ามัดจุกมากนะคะ มันก็จะตึงหัวเกินไปนะคะ แบบนี้โอเคแล้วนะ แล้วเอาผมสีอะไรดี สีน้ำตาลดีไหมเราสีดำไปเลย เออเราเอาสีดำดีกว่านะคะ ทุกคน ต่อไปเราไปหาอะไรดี เออ เราไปหาหน้าตาหน้าตาเราอยู่ไหนนู้นหน้าตาเราอยู่นู่น แล้วก็เจอหน้าตานะคะ ไปเที่ยวชายหาดก็แบบอาจจะแต่งหน้านิดนึงหรือเปล่าดีไหมเออ เราแต่งหน้านิดนึงโดยการทาลิปนะคะ เพราะว่าเราไปเดินชายหาดแล้วก็ไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราหน้าสดไปก็จะแบบถ่ายรูปออกมาไม่สวยนะคะ ก็เราก็จะเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็โอเคพอพอแค่นี้แหละชุดของเรานะคะ แล้วก็มาแล้วนะคะสไตล์ชายหาดนะคะ ก็อืมไงดีทุกคน คิดว่าแต่งตัวแน่นเกินไปเอาไปสองละกันนะคะ เพราะว่าแต่งตัวแน่นเกินไปนะ ผมเฮ้ยสไตล์นี้ดีนะ เอาไปสามละกันนะคะต่อไปวิวมานะคะ สวัสดีครับ ต่อไปวิวมานะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะดีเราเต้นให้ด้วยนะคะ นี่ซิดซิดซิดอ่า เอาไปสักประมาณสามดาวแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่มีเสื้อนะคะ แล้วก็ไม่มีไม่ควรมีหมวกก็ไม่มีควรไม่ควรมีกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็คนนี้นะคะ ไปชายหาดมีมงกุฎนะคะ เอาไปสองละกันนะคะ เพราะว่าเอ้ยเอาไปสามก็ได้นะคะ ก็โอเคถือว่าโอเคอยู่นะ
คนที่หนึ่งก็คือ เอ้ยวิวที่สอง
คนที่หนึ่งนะคะ คือใครไม่รู้นะคะ เขาอาจจะได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าวิวได้สิบสี่คะแนนนะคะแล้วก็วิวอยู่ที่สองด้วยนะคะทุกคน อือหือ
โจทย์ต่อมานะคะก็คือโทรนะคะวิวก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะวิวก็จะแต่งตัวไปมั่วๆละกันนะคะ โทรนะคะเราจะมาแต่งตัวนะคะแต่งตัวยังไงก็ได้อะเพราะว่าวิวก็ไม่รู้นะคะว่าโทรมันแปลว่าอะไรนะ โอเค เอ่อเสื้อสีฟ้าดีไหม เอ่มยังไงดี เราจะแต่งยังไงดีทุกคนเราต้องแต่งมั่วเลยใช่ไหมไม่ใช่ เฮ้ยนี่ชุดนี้ True เอ้ยกดไม่ได้ทำไมอ่ะ กดไม่ได้ เออได้แล้ว โอ้ my god อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหาเสื้อด้านในนะคะ เพราะว่ามัน อะไรนะ เออไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววิวจะหาแบบคล้ายๆเสื้อเกาะอกอะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบเสื้อคลุมนะคะ โอเคค่ะวิวหาเสื้อเกาะอกไม่เจอนะคะวิวก็จะแต่งแบบนี้แทนก็ได้นะคะ นี่ แบบนี้ไปเลย โอเคแล้วเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปเอาอะไรนะ เดี๋ยวเราไปเอาทรงผมก่อนดีกว่าถ้าทรงผมเอางามๆไปเลยอย่างนี้ไปเลย โอ้ไม่งาม โอ้ยกดผิด มันไม่สวย อ้าวเราผสมนี่นะเอ้ยเดี๋ยวกดผิด เราต้องกด remove แล้วก็เฮ้ยนี่เราเราโอเราเอาทรงผมนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมาเออเปลี่ยนสีผมที่ hair salon นะคะ เป็นยังไงดี เป็นผมสีเขียวแล้วกัน เขียวแรงฤทธิ์เออ นี่ เดี๋ยววิวไปเอาหน้าตาก่อนหน้าตาอยู่ฝั่งนู้นทุกคนตอนนี้มันจะหมดเวลาแล้ว เจออะไรก็หยิบไป โอเค หมดเวลาแล้ว อืมมาดูนะคะว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ หุยคนแรกคือวิวนะคะ โอเค คนแรกก็คือวิวนะคะ ผมสีเขียวเด่นมาแตกลายทุกคน อ่าเต้นโอ้โยโยขอบคุณที่โหวตให้นะคะ แล้วก็คนโตมานะคะก็คือเธอนะคะ แล้วก็อืมสองดาวแล้วกันนะคะ เพราะว่าวิวก็ไม่รู้นะคะว่าคำแปลมันคืออะไรนะคะ ถ้าพี่ก็ขออ้าวหมดแล้ว โอเคใครจะได้นั่นนั่นก็คือวิวเองเอาวิวได้ที่สองนะคะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ก็พอแค่นี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเป็น Rising Modern มานะคะ Rising นะคะ สามารถกดตรงเครื่องหมาย อะไรไม่รู้เครื่องหมายงงนะคะ นี่ กดนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า rank แล้วก็ star นั่นคือดาวนะคะ เรามีดาวเท่าไหร่แล้วเราจะอยู่ rank อะไรนะคะ ตอนนี้วิวมีดาวก็สิบเอ็ดนะคะ เขาก็บอกว่า ห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อย นะคะ ระหว่างนี้นะ วิวก็อยู่ เก้าสิบเอ็ด นะ เขาบอกว่าจะได้ Rising Rising Modern นะคะ มันตัว S นะ ก็คือ Rising น่าจะใช่นะคะ Rising Modern ตอนนี้วิวก็อยู่ที่ Rising Modern นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย